โดนบึ้มอีกแล้ว โดนระเบิดอีกแล้ว วันนี้ยี่สิบเก้านะ วันนี้สิบเก้าโดนระเบิดอีกแล้ว แต่รอบนี้เอาคนจีนมาเกี่ยวข้องด้วย ทำไม คนไทยเริ่มแสดงไม่เป็นแล้วเหรอ ก็เลยเอาคนจีนมา อยากให้จีนกับกัมพูชา เข้าใจกันผิดเหรอ จะบอกให้นะ สมัยนี้ เขาฉลาดฉลาดเว้ยนะ พวกมึงโกหกได้แต่คนไทยด้วยกันนั่นแหละ แต่อยากโกหกคนอื่น อยากโกหกประเทศอื่นๆ เขาฉลาดนะ เขาใช้สมองเว้ย ไม่เหมือนพวกมึง ถามจริงๆ พวกมึงทุกวันใช้อะไรคิดนะ ใช้สมองด้วยนะ คนจีนมาจากไหน เดินไปไหน ทำไมโดนระเบิดหืมไปเดินที่ไหน ระเบิดอยู่ไหน เนี่ย พวกมึงไอ้เรื่องแสดงกันถนัดเลย แต่ตอนนี้ไทยเริ่มแบบยังไง ไม่เชื่อใจอ่ะ ไม่เชื่อใจกัน ก็เลยเอาคนจีนมาเกี่ยวข้อง ทำจริงๆ พวกมึงไม่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอหืมเอาข้ออ้างอย่างนี้อย่างงู้น เอามาหาเรื่องกัมพูชาอีกแล้ว นะ น้ำท่วมยังไม่จบเลย น้ำท่วมอ่ะที่ประเทศของเมืองเนี่ยหลายจังหวัดนะ คนตายก็เยอะ ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ตอนนี้มาหาเรื่องกัมพูชาอีกแล้ว เอาข้ออ้างเยอะแยะ อืม โดนระเบิดมาอีกแล้ว กูนี่เหนื่อยมากจริงๆเลยพวกมึงไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
เรื่องนี้อย่างพีคเลยนะครับมีชาวจีนพยายามเข้าเมืองไทยโดยผิดกฎหมายปรากฏระหว่างทางไปเหยียบกับระเบิดแถวแถวบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วแล้วไทยเราก็ช่วยมารักษานะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด ล่าสุดโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยก็บอกนะครับในส่วนของผู้บาดเจ็บเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วพร้อมกับประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วเพื่อดำเนินการสอบสวนตามขั้นตอนเนื่องจากเป็นการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายซึ่งในเบื้องต้นมีข้อสันนิษฐานว่าคนคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับขบวนการแก๊งสแกมเมอร์แล้วที่ผ่านมาพบการหลบหนีเข้ามายังฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องส่วนรายละเอียดพื้นที่เกิดเหตุครับโฆษกกองทัพบกชี้แจงเอาไว้ว่าจุดดังกล่าวตั้งอยู่ในแนวพื้นที่ปฏิบัติการของฝ่ายไทยห่างจากถนนสีเพนประมาณ เก้าสิบ เมตรและเป็นพื้นที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิดที่ฝ่ายไทยกำลังดำเนินการเก็บกู้ตามแผนโดยที่ผ่านมาเคยตรวจพบทุ่นระเบิดจำนวนมากในพื้นที่ดังกล่าวหากพิจารณาจากสภาพพื้นที่จะเห็นได้ว่าฝ่ายกัมพูชามีการวางทุ่นระเบิดตลอดแนวชายแดนในลักษณะขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไทยแล้วกระทบต่อประชาชนไม่เฉพาะจุดนี้เท่านั้นแต่ยังพบได้ทั่วไปตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับทางนี้ทุ่นระเบิดที่พบในเหตุการณ์ล่าสุดยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์ว่าเป็นทุ่นระเบิดเก่าหรือใหม่แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือประชาชนไทยไม่สามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ซึ่งควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยได้ พลตรีวินไทยยังบอกด้วยนะครับ ว่าฝ่ายกัมพูชามีการใช้ทุ่นระเบิด ประกอบการปฏิบัติการทางยุทธวิธีมาตั้งแต่ในอดีต และในปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ตามแบบทางยุทธวิธีดั้งเดิม ปัจจุบันจึงพบหลักฐานการใช้ทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ซึ่งเป็นชนิดใหม่จำนวนมาก เพื่อใช้เป็นอาวุธลอบทำร้ายและขัดขวางฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วล่าสุดนี้ก็ยังมีท่าทีจากสถานทูตจีนมาด้วยครับ
สวัสดีค่ะพี่ๆเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้องการ์ตูนสาวลาวใต้chanelจ้านะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนเด้อจ้าเด้อเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ๆอ่ะ บ่เบาได้จ้าเดี๋ยวเพิ่นกสิว่าเฮาขายศาสตร์อีกเนาะ ประเด็นก็คือว่าสาวเขมรเนี่ยบ่พอใจ นะคะพี่ๆหาว่าไทยเนี่ยดึงคนจีนมาเกี่ยวข้อง หาว่าไทยนี่สร้างภาพ เหนื่อยไหมจ๊ะที่สร้างภาพหืม จะให้เหนื่อยได้ยังไงเพราะมันบ่ได้สร้างภาพเออ นะ ประเทศไทยทำอะไรก็ว่าสร้างภาพเออนะถ้าว่าน้ำท่วมนี่ประเทศไทยก็สิสร้างภาพที่สาวโอ้ยเนาะบ่มึงจะประเทศจะคล้องเลยเออนะเขาจ้างจักบาทล่ะอืม เขาจ้าง จักพัน จักหมื่นเนาะคือออกมาเว้าแบบบ่มีเหตุผล หนุ่มจีนเดินไปเหยียบกับระเบิด เหยียบตรงไหนอ้าว สาวนี่แสดงมาว่าท่านข่าวเด้นี่อืม เนาะ ก็บอกอยู่ว่าหนุ่มจีนน่ะลักลอบเข้ามาฝั่งไทยซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไทยแม้แต่นิดเดียวค่ะพี่ๆเนาะอย่างที่แบบหนุ่มจีนเนี่ย ไปเป็นวิสาชีพที่ฝั่งเขมรแต่คงเบื่อหน่ายแล้วแหละเออหนุ่มจีนคนนี้ถึงจะมาเข้ามาหาฝั่งไทยอืมก็คือลักลอบเข้ามาแต่บังเอิญว่าลักลอบเข้ามาเนี่ยเหยียบกับระเบิดที่ ฝั่งเขมรวางไว้จ้ะอืมนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่า กรรมตามทันนะคะ แต่สาวเขมรบอกว่า ไทยนี่สร้างภาพเออไปดึงหนุ่มจีนมาเกี่ยวของอืม หาว่ากัมพูชาบ่ดีจังสันจังสี่โอ้ยพี่ ไทยเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องไปยื่นมือใครมาเออนะคะ แล้วที่เขาเหยียบกับระเบิดเนี่ย ก็ฝั่งเขมรทั้งนั้น ที่เขาลักลอบเข้ามาเนี่ยก็เขาทั้งนั้น ซึ่งคนไทยหวังดีด้วยซ้ำ ไปซอยเดืออีกเออ หามส่งโรงพยาบาลเดือดร้อนเจ้าหน้าที่ แถวชายแดนอีกเออนะ อันนี้ต้องคิดให้ดีนะ สาวกว่าจะพูดนะ อืม อย่างประเทศเจ้าของนะสร้างภาพว่า ทหารไทยนี่ไปยิงแบบโลน บ้านซองเฮือนประชาชนเขมรว่าซั่น เนาะ ไทยนี่เขาไม่ได้โจมตีประชาชนหลักๆก็คือ โจมตีแบบทหารคือกัน อืม นี่แหละ คนมันจะสร้างภาพค่ะพี่ๆสร้างกับโมเนียน อืมนะคะ ประเทศเจ้าของนี่สร้างกับโมเนียนค่ะ ใครจะไปโจมตีประชาชน เออ นะบ่แม่น คือเจ้าเด้ บ่แม่นทหารเขมรเด้ ลักดักผุนและยิงใส่เซเว่นอีเลฟเว่นอืม นะอันอันตราย เออ นะ เขาเรียกว่า จิตใจบ่แม่นคน อืม นะ คอยเดินเงินใจร้ายค่ะพี่ๆไม่รู้สาวเขมรเนี่ย พูดออกมาได้ยังไง ไม่รู้เขาจ้างเท่าไหร่ เออ หาว่าไปยืมตัวหนุ่มจีนมา อยากให้เขมรกับประเทศจีนนี่ทะเลาะกัน อ้าว บอกว่าเป็นตะหยกขัวเลยค่ะพี่ๆเออ เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนาะ ไผก็ฮู้ดีว่าวิชาชีพเนี่ยอยู่กัมพูกัมพูชานี่หลายคนแฮงนะที่ไปเฮ็ดงานหลอกลวงประเภทเนี่ยเออนะ เป็นบ้านเมืองที่แบบ สกปรก แบบ เฮ็ดเฮ็ดงานแบบเนี้ยบ่สุจริตค่ะพี่ๆมันบ่โอเคค่ะนะคะไปหลอกลวงประชาชนอืมนะคะเป็นจั่งใดล่ะ เขมรถิ่มถิ่มขี้ไว้ให้ให้หนุ่มจีนเหยียบอีกบาดนี่อืมนะซึ่งบ่ได้เกี่ยวหยังกับไทยเลยอืมนะคะ ขอบอกก่อนเลยว่าคนไทยนี่ แทบจะแบบเห็นใจด้วยซ้ำใจดีอืมนะคะ เพราะว่าซอยเหลือทุกอย่าง ถ้า ถ้าว่าหาดใหญ่เนี่ยน้ำท่วมนี่ ประเทศกัมพูชานี่ค่ะพี่ๆเขาคงว่าไทยสร้างภาพอีกแล้วล่ะ เออ เพราะว่าทุกที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิดเนี่ยเขาก็บอกว่าไทยสร้างภาพ สร้างภาพอิหยังขาขาด บ่ได้ไปเห็นติบ่ได้เบิ่งคลิปติอืม นะ คือเขาทำทุกวิถีทางที่จะให้ไทยเนี่ยผิดให้ได้ค่ะพี่ๆเออ เนาะ คืออยากให้ทั่วโลกได้รู้ว่าเออไทยนี่ผิดไทยนี่เนี่ย ไทยอ่ะ บุกก่อนไทยเปิดก่อนอืม ทั้งทั้งที่มันไม่ใช่ความจริง เนาะมันโมเมนต์ความจริงกะ จังไดมันก็บ่แม่นความจริง อืมนะคะ เพราะไทยที่ผ่านมาอ่อมน้อมถ่อมตน ก็คือเกี่ยให้ที่จะให้กู้ระเบิดที่วางไว้ เออ เพราะว่าไทยเนี่ยถ้าเห็นเลือดเนื้อคนเนี่ยไม่ได้ค่ะ ไทยขี้สงสารคนเนาะ เพราะฉะนั้นคุณต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยที่การจะกู้ระเบิดเนี่ย มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ อืม เพิ่นก็ย้านไทย พอบ่ร่วมบ่ให้ความร่วมมือนี่ กู้ระเบิดนี่ เพราะว่าเวลาทหารไทยกู้แล้ว เพิ่นก็สิเดือดร้อนหั้นนะ อืม เพิ่นก็สิย้านเด้อบัดนี้เนาะ นี่แหละค่ะ พี่ๆ คนย้านก็สิเป็นประมาณนี้ อืม ใช้ใช้วิธีสกปรกใช้วิธีที่แบบเล่ห์เหลี่ยมได้นะคะ โอเคค่ะพี่ๆสำหรับคลิปนี้บ่เว้าได้ เดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าเฮาขายชาติอีกค่ะนะคะหลายๆคนก็ว่าเป็นหยังคนลาวคือออกมาปกป้องไทยแท้ก็บ่เว้าหลายจ้ะก็ฮักประเทศไทยนี่แหละจ้ะนะคะ ถ้าไผบ่อยากปกป้องก็บ่เป็นหยังจ้ะนะคะไผบ่มักหนูก็เลื่อนผ่านได้เนาะอืมนะคะ ขอบใจพี่ๆคนไทยนะคะ ที่เอ็นดูหนูค่ะนะคะ เพราะว่าหนูมาทำงานที่ไทยตั้งแต่เด็กแล้ว แถมแบบอยู่ประเทศไทยรักประเทศไทยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ไม่ให้เข้าข้างไทยจะให้ไปเข้าข้างกัมพูชาเหรอ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันอะค่ะพี่ๆ คลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ไปก่อนค่ะ ดีค่ะ